ค่ะร้าน Princess Nail นะคะ เปิดอยู่ที่หลังห้างพาราไดซ์ถนนศรีนครินทร์นะคะ ถ้าใครมาพาราไดซ์ก็ขอเชิญด้วยนะคะ ฝ้ายเรียนจบมาจาก Lady Nail Art ค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากค่ะที่คุณครูมาเยี่ยม ตอนนี้ก็มาเปิดร้านแล้วก็รู้สึกว่าลูกค้าเยอะนะคะ เรียนที่นี่แล้วเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็เป็นกันเองค่ะ แล้วถ้ายังไงก็ มาเรียนที่นี่กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ